สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายของบ่าวภูไทเนาะมื้อนี้บ่าวภูไทกับพามาเบิ่งต้นจำปาดะเงินล้านของบ่าวภูไทเนาะพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาตัดจำปาดะส่งลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะลูกค้าเรียกร้องกันหลายหลายเนาะบ่าวภูไทก็เออมาเบิ่งให้เพิ่นแน่ว่าเป็นยังไงก็ห่อไว้ก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยนี่ก็ท่มสิเบิดแล้ว มันก็ทมสิเบิดส่งมาแล้วเนาะก็ไม่ได้ห่อไว้หลายมันก็เน่าแน่อีหยังแน่แมงเจาะแมงไส้แน่เนี่ยมาเคาะเบิ่งอ้วได้แล้วพี่น้องหอมหวานขนาดเลยต้นนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาขึ้นต้นไม้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งข้างใต้ก่อนเป็นยังไงอยู่อยู่เรื่องต้นไม้อะไรนี่อืมโอเคแล้วต้นนี้เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวบ่าวภูไทตัดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะโอ้อย่างมันจะสีลายจักหน้อยเนาะพี่น้องนี่นี่ได้แล้วพี่น้องปุ๊ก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 แล้วถ้าแป้ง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 มันบ่ได้พี่น้องมันต้องปุ๊ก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 อ่าเนี่ยโอ้อย่างหลายพี่น้องเดี๋ยวโยนก่อนเดี๋ยวเบิ่งหน่วยข้างใต้พี่น้องเออหน่วยนี้ก็สิได้เลยล่ะหน่วยนี้ก็ได้อืมโอ้ยพี่น้องหน่วยน้อยอยู่แต่ว่าหวานได้นี่มันก็เป็นผลไม้พื้นเมืองของภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะจำปาดะนี่หน่วยน้อยๆก็หอมหวานขนาดพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวภูไทก็ขายโลละเก้าบาทพี่น้องเก้าบาทเก้าห้าบาทเท่านั้นหน่วยนี้ก็ประมาณสองโลกับสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยบ่แพงอุดหนุนบ่าวภูไทนี่เด้อนี่จำปาดะเงินล้านของบ่าวภูไทพี่น้องเฮ้ยมึงไงเป็นตั้มๆนึงพี่น้องมึงไงตั้มเลยนี่มึงไงใต้ดินก็ตัดแล้วบ้องนี่ตัดแล้วโอ้อย่างหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก็สองหน่วยเลยห่อไว้พี่น้อง ก็ อีกประมาณสักสองอาทิตย์ก็สิสุกแล้วพี่น้อง สองอาทิตย์สุกแล้ว ก็เบิ่งทั้งพุ้นนะพี่น้อง ทั้งพุ้นก็ประมาณซ้ำกันนั่นแหละสักสักสองอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็สิสุกแล้วตัดได้เบิดแล้ว ลมก็แห้งๆมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้มาจากหน่วย อันนี้ขนาดต้นเดียวพี่น้องต้นเดียว อันนั้นก็เลยหลายต้นอยู่หลายไร่ บ่าวภูไทปลูกไว้หลายไร่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ไฮโซบางต้นต้นหนึ่งเนาะ นี่ ได้แล้วนี่นี่ สีสันมันจะกินขนาดเลย ก็เอาไปบ่มไว้สักสองคืนเนาะพี่น้องเนาะก็สีสุกแล้ว นี่ก็หอมๆแล้วเนาะโอ้ยอย่าง อืม มื้อนี้กับบ่าวภูไทกับมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม